สองคน
ยิงยาว
ปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ
ต้นน้ำ Channel
สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว พบเจอกันอีกแล้วในช่อง
No.
ใช่ <laughs> ช่องช่องต้นน้ำ Channel นะ วันนี้แม่ตุ่นก็จะมีของแจกแล้วแม่ตุ่นเป็นคนที่ชอบ จุ๊บจุ๊บมากเลยนี่ มันเป็นจุ๊บจุ๊บ soft drink รสโคลาเป็นรูปโคลาด้วยนะ
เป็นเหล้าเป็นเหล้า
อ่าเรา มันเป็น soft drink โคลาเหมือนเหรอ มันเป็นรูปโคลา
ก็มันเหมือนหัวโครงกระดูก
ใช่เหรอนี่ อยากกินแต่ว่าแม่ตุ๋นมี แม่ตุ๋นซื้อมาแค่สองอันอะ
อ้าว
แม่ตุ๋นซื้อมาแค่สองอันอะ
ไม่ใช่ว่าจะสาธิตว่าจะกิน
เฮ้ยอะเราต้องทำยังไงดีอะ ต้องเป่ายิงฉุบกันแล้วแหละ ต้องเป่ายิงฉุบกันแล้วแหละ
เอาไหนออกเอาไหนออก
อ่า อ่าโอน้อยออกก่อนใคร
อย่าอย่า
ใครที่ไม่เหมือน ใครที่ไม่เหมือนคนอื่นคือต้องออกไปแล้วคนที่เหลือก็เฮ้ยไม่ใช่สิ ยังไงนะโอน้อยออกเออคนที่เหมือนชนะเออคนที่คนที่ไม่เหมือนใครชนะได้ไปคนหนึ่งแล้วแล้วก็คนที่เหลือเป่ายิงฉุบ
น้อยเลยอยาก โอ๊ยเจ็บ
อ่ามาเอาเริ่ม โอน้อยเลยนะ
หน่อยออก
เฮ้ยได้แล้วเปิดได้แล้วเอาเลยสองคน
ยิงยาว
ปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ อ้าว ใครได้ใครได้สรุปใครได้ ต้นน้ำกับเฟอร์บี้นะอ้าวไปเลยรางวัลของคนชนะสองคนนะ อ้าวชิมแล้วก็ให้แม่ตุ๋นดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอ่าอันนี้ก็
อร่อยอ่ะ
ดูเพื่อนกินไปก่อนนะคะดูเพื่อนกินไปก่อนนะเธอยังไม่ได้กินเลยเธออร่อยแล้วเหรอ
อยากให้เพื่อน
อยากให้เพื่อนเดี๋ยวลองชิมดูก่อนสิ อ่าว่าเป็นอะไรลองชิมไป เป็นไง
เดี๋ยวเลือกอมโคล่าธรรมดา
เออมันก็จุ๊บจุ๊บโคล่ากินได้อย่างนี้แต่ว่าโคล่าจริงๆข้างบนมันคืออะไรมันเป็นขาวๆมันเหมือนเป็นฟองของโคล่านะ
ข้างบนเหนียวเหนียวอ่ะ
แล้วดูคนนี้
ข้างบนจะเหนียว
อื
กินไหม
มก็มอง ก็ดูเพื่อนกินไปก่อนนะลูกนะ เอากับเพื่อนไหม ให้เพื่อนแบ่งไหมแต่เพื่อนอมแล้วนะ แต่เพื่อนอมแล้วนะ <laughs> เพื่อนอมแล้วนะเอาไหม แบ่งไหม แบ่งแต่เลียแล้ว โอเค
ตอนแรกยังไม่ได้เลีย
ไม่เป็นไรนะต่างๆไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังแม่ตุ๋นเอามาเพิ่มใหม่นะวันนี้ก็ไปแล้วทุกคนอ่ะขยับมาชิดกันหน่อย bye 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 หน่อย bye bye
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ